ตัวแรกแหกมันพี่น้องอึ่งย่างจ้ะ นี่ เอาถุงคือเป็นอย่างไร
ถุงขาด
ถุงค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขทุกคนค่ะวันนี้มาพบพ้ออีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าค่ะ มีพาพี่น้องเลาะปลาย่างด้วยจ้ะไอ้โง่พี่น้อง โมเบ็ดออก ว้ายลืมเปิดไฟโอ้ย <laughs> นี่จ้ะ โอ้ยถุงมือก็ลืมเอามา
เสียงกบของแก้วเลย
ฝนตกด้วยจ้ะพี่น้องเลาะปลาย่างด้วยค่ะ เลาะเบิ่งกบเบิ่งเขียดเบิ่งอึ่ง ซ่อมเบิ่งเห็ดปวกน้ำแน่เพื่อออก เดี๋ยวมาชมน้ำเบาฝนเจ้าเดือนด้วยค่ะ สิมานบ่ ไปหาเห็ดกัน อยู่ป่ากันยังท่านใดมีเด้อจ้ะพี่น้องฝนตกบ่ถือเพราะเถื่อโอ้นั่นอึ่ง เอาค่ะเห็นแล้ว นี่อึ่งย่างจ้ะ เอ้าจับเลยไอ้
นี่ไง
เสาเดือนบ่จับเด้อติดมือ <laughs> อึ่งย่าง พูดอ้ายพูดอาจมีเห็ดปวกนะพี่น้อง เราเบิ่งก่อนค่ะ ส่งคือสิออก เอาสุยาง เอาไอ้ ตัวใหญ่ครับ
นี่ต้มมื้อเช้า
นี่ ใส่ใบมะขามอ่อนใส่น้ำปลาแดก แซ่บนัว ใส่ผงนัวหลายๆ <laughs> อันดีอิหยังไอ้ ขี้โมบ่
กบหอมแก้วเลย
เอาเพียกละ เร็วครับ เร็วพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ หากินตามภาษาภาษาไปสำหรับพี่น้อง ได้หลายก็ได้ขายได้น้อยก็กิน เอายายแมงมุมเลยนะ ไปค่ะลุ้นไปชมกันต่อ ยังหาก่อน พี่น้อง สะเดือนมาพอแล้ว <laughs> เห็ดปวก
กินดอกเดียวอะ
อ้าวนี่เอามีดอันออกมาเวทได้ ก็เห็นดอกเดียวเนาะพี่น้อง เห็ดปวกจริงๆเด้อจ้ะ นั่น
เดียวเขารอเลย
ดอกเดียวต้องมีหมู่ ว้าวหมาเดี่ยวดอกหนึ่งคืออยู่เด้อล่ะ หาต่อก่อนค่ะ ว่าดิมันต้องออก อีกจ้ะพี่น้อง เอาไปยันยังหวานซ้ำมาข่อยถือเอง เฮ็ดบวกนี่ได้จงพอดอกเดียว
นี่ไง ไข่เต็มท้องเลย ไข่เต็มท้องเลย
ว่าอยู่ตัว พอสิพ่อเฮ็ดปวกพ่ออีหลีพี่น้อง พอดอกเดียว คือยังไงวะกำลังยางเขามาเนาะ ยังไม่ทันได้อ้อมปลาอยู่ยังไม่ทันได้ทัวอยู่ค่ะปลายางยางพันได้ทัวเลย เดี๋ยวให้ หาเบิ่งดีๆก่อน ยังไง
โม่
พี่โมพี่น้องไหน
ดี
โอ้นี่ดิโอ้ตัวใหญ่เติบตัวละ นี่จ้ะ ภาพจะเป็นอะไรเด้อค่ะกำลังถ่ายโอ้ก็ลุด
นี่ก็ค่อยๆหลุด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  อยู่ในค้าพอดี
เอาบ่ <laughs> นึกว่าบ่ได้
โอ้ยมัน โคโลอยู่
ว้าโคโลอยู่ โอ้ตัวใหญ่เลย
เสียงกบหอม
โอ้มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วแล้ว นี่
อุ้ยไข่เต็มทองเลย อู้เสียงกบห้องเลย
ไป ว่ายางเลาะเบิงเห็ดปวกครับ เสียงกบของเพื่อนเลยพี่น้อง ฮะ เบิงกบบ่
หลายถึง
ปุ่นรถ ปุ่นอึ้งนั่นอึ้งตาแดงๆแม่นอึ้งตัวน่ะอึ้งเอง
บัว
โอ้อึ้งขี่หมู
โม่
หมู เฮ้ยลูกกบวะ ตัวหน่อยสิ ลูกกบดี เนาะให้มา อู้หู
มีไข่เลย
นี่จะแม่ไข่เลยเด้อพี่น้อง
นี่ ไข่เต็มท้องเลยนี่
ไงขนาด
ต้มมือเต็มแซ่บ
สนใจแบบบอกเออใหญ่แมงมุม อู้อู้ไปใส่ละ เอาไง เออ
หมดหอม
น้องเฮ้ยอีหยังล่ะนี่ ป๊าดติโถ อีหยังล่ะบอกห้อยคือมาเกยตื่นคัก เออ อุ้ยบอก เปิดเครื่องคักๆเดี๋ยว เชื่อ ดอกเขาปุ๋ยมาใส่ปลาย่างเขา น่าปีดปีดอยู่
เออหลุดโอ้ย
ว้ายรุดจ่อยพูดพูดพูด
โอ้ย เหมือนมือเว้ย
วดโดดเร็วอยู่จ้ะไป
แสน
800,000จ่อยพี่น้อง อู้เสียงอึงก็มี อึงโอด
พูดจริงๆคือกบของเพื่อน
ยังก็อยาก เอาหมดสุอยางพี่เนี่ยเอาโหลดเฮ็ดก็อยากหา มาเห็นดอกหนึ่งก็อยากหา เสียงกบก็ห้อง เสียงอึ่งก็ห้องพี่น้อง เอาไปทางใดบ้าน เอายางเบิ่งเห็ดปวกกันจะข้าวเบิ่ง บ่เห็นก็ไปหาจับกบเนาะพี่น้อง ยังตามบ่พ้นไปเลยจ้ะ โอ้พี่น้อง ไอ้ฝนเห็นกบ <laughs> ยางใส่ละ ตัวใหญ่ไว้ ไห้ โอ้กบน้อย กบน้อยพี่น้อง นี่จ้ะ เอาสีไล่ต้าเนี่ยแหละเอานั่น
นี่
โอ้ เดี๋ยวปนเลยพี่น้อง
ปนจ้อย
ปนค่ะ อยากเห็นเห็ดปวกแห้งแห้งคือเห็นคอยเห็นดอกเดียวเนาะ นั่นเงี้ยเลยกระโดดออกจากถุง เมียนบอกว่าจะถุงสอดเอาถุง บอกว่าจะถุงเฮีย ให้พี่น้องตามหาเห็ดปวกต่อ บ่พอสิได้ไปจับกบพี่น้อง บ่พอเห็นหยัง
กบไง
บ่พอเห็นกบใหญ่ ไหน อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมมาอยู่สิ ปาดพี่น้องตัวใหญ่เลยจ้ะ
มันห้องเต็ม
นี่ เสียงกบห้องหลายแห้งนี่ โอ้โอ้ยไอ้คนเอาเร็วๆ พี่น้องได้บ่เนาะ เอาไว้ อู้แลนเร็วแห้งอุ้ย เอา นั่นนั่นนี่ผ่าน ไหน ตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ
กบกบมันอึ่งในห้องแก้วเลยมัน
ปนใหญ่แล้ว เดี๋ยวตัวหนึ่ง ยางมาหารถหรือว่ามาพออีก
สองตัวละกบปลาย่าง นี่
งานอีหลีเลยบาท
พูดห้องเต็มเลยกบไปลุยกันต่อ
ลุยต่อค่ะ อ่ะน้อง เอาผลยางออกค่ะ ลุยกันเลยอาจสิสั้นแน่เด้อจ้ะเพราะว่าไอ้ขาตั้งเสะเดือนนั้น มันหลวมไหมค่ะมันงอกแงกงอกแงก กำลังไถ กำลังขุด โอ้ยเกือบบูดกับบ่ได้แม่นเกือบบูดอันนี้เด้อพี่น้องพุ่นบ่พุ่นเห็นกบแล้วจ้ะ จะเดินใส่เกือบบูดไอ้นี่มาไหม ทั้งคู่เลยล่ะ พูดเห็นกบแล้วจ้ะ ย่างไว้บ่ได้ดอกเด้อ ร้ายใครบอกให้ใส่เกือบบุดหนีมาตอนแรกว่าสิมาจับอึ่งเนาะค่ะเนาะกระไดอยู่ อึ่ง นี่จ้ะ อึ่งเด็กกบอยู่ค่ะ กบอยู่ในป่าย่าง ได้อยู่ค่ะ พอดีเสียงกบห้อง หลาย เลยนำมา กบเต็มเลย แต่เกิบยังสี่นี่เด้ เกิบบูดยังสี่นี่เด้ อุ้ยคุณ ค่ะพี่น้อง รอชมค่ะบ่คนสิได้บ่โดดขึ้นเทิงๆ เอาเห็นบ่ อุ้ยเดี๋ยว เอาเลยไอเอาเลยจับ โอ้ไปเดินไปอะไร <laughs> คุณ
เก็บบูดกับบ่แม่นเก็บบูดลุยต้มเนาะ
โอ้
มาพิสูจน์เบิดเลยมื้อนี้
นี่จ้า โอ้สี่หาโตแต่ตัวหนึ่ง กำลังได้
บ่ได้เตรียมพร้อมได้แล้วมื้อนี้บ่คิดว่าสิมาทดสอบฝนตกแห้ง
ว่าสิ ตอนแรกก็ว่าจะมาเบิ่งอึ่งเนาะ
มามันยินเสียงกบห้องหลายบาด คงมาจังได๋เนาะ
เอาตัวเองมัด โอ้ยพี่น้องช่วยเดินตีต้มเลยพ้นเข้าไปไปได้ละไอ้
ฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องเด้อพี่น้องธรรมชาติสุดๆ นี่
ไปครัวแล้วตัวน่ะ
เวลาเลยเด้อพี่น้อง
ไปออกจากนี้ออกบ่ได้ไปน้ำเนี่ย <laughs>
อยู่ในเครื่องอยู่ที่เนาะ
เด้อเว้ย อีหวกออกเป็นขาเพื่อเหี้ยงอ่ะ นี่วันนี้ตัวหนึ่งตัวเป็นไงนี่ โดดมาเขาพุ่ม ไห ไหอ่ะ อู้นั่นดิเอาเลยเอาเลยบ่เห็นดอก
ไง
นั่นตัวที่สอง ตัวเถือกับตัวแม่
กระทึก
ตัวเถือ ไอ้ตัวเถือ ตัวแม่เสีย โอ้เด็กขัวเด้อเด็กขัวใหญ่หนึ่งเลยเด้อพี่น้อง ทางร้ายโผดเราบ่ได้ หนังมันก็ ร้าย
เสียงกบของขึ้นครับ เสียงกบของอื้อ มันเบลมากนั่นเลย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องนี้ต้องผม
ไห ไห เอา พี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันค่ะ สิได้บ่ โอ้ยโทษแต่เก็บ โอ้โหข้อสิเขียนเลยละมั่ง นั่น ได้อีกแล้ว โอ้โห เปื้อนหมด ปุ๊
มันก็แพ้ไปแพ้ลม
ไปแล้วบ่ เดี๋ยว ไปค่ะ ลุยต่อ โทรศัพท์บ่จับแหม เป็นวุบวับ มุบมับ มุบมับแหมอ้าย ลองทดลองเลยจ้ะ โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วบ่เคยถ่ายตอนคืน กำลังเอามาถ่ายทีแรก ภาพสิเป็นจั่งใดก็ชัดแน่บ่ชัดแน่ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เรื่องก็ได้มาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะ ได้พอกินอยู่เนาะค่ะ กบหลายอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอาแหไปเนาะค่ะ บ่ได้เอาแหไปหว่านก็ได้กินอยู่ค่ะ นี่ พอกินอยู่ ขั่วมื้ออื่นเช้า ผัดกะเพราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวฝนสาวเดือน อีสานบ้านนาพาลุยแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็เห็ดบ่ทันออกเนาะค่ะ ไปเบิ่งป่ายางก็เห็นอยู่ดอกหนึ่ง สงสัยกำลังเริ่มสะขึ้นค่ะ แล้วก็สิพยายามเลาะๆหาเบิ่ง เพื่อได้ถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ